ลึกลึกบ่ อื้อ คือพังปลาถืกแท้ คือตึกตึก
โอ้
บ้านเขา
ถืกอยู่ ถืกอยู่
เออ ลากมาสอง เออ เออ อุ้ย เข้าอีกแล้ว
เข้า เข้า
เฮ็ดเหมือนเดิม ตัวใหญ่กึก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 
โอ้ ฮ้องโอกโอกเลยครับ
เดี๋ยวพอใส่เบ็ดอยู่บ่
เหลือแล้วครับ เหลือ
ครับผมพี่น้อง ก็กราบสวัสดีกันตอนแลงๆ ครับผมเนาะ มื้อนี้ก็สิไปใส่เบ็ด เอ้ย บ่แม่น มื้อนี้ก็สิไปใส่ลัน ใส่ลันแล้วก็ไปใส่เบ็ด ใส่ทั้งเบ็ด ใส่ทั้งลันครับผมมื้อนี้ ก่อนสิเข้าหมายทุกเทื่อเฮาก็ต้องมาเตรียมเหยื่อครับผม สำหรับเหยื่อวันนี้เฮาก็เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม มาแต่ขุด
กินบ่ครับพี่น้อง
มาแต่ขุดไส้เดือนครับ เอ้า บักจกสับเลย
ขันเลย
พง ขันบ่หรอก เอาบักจกสับให้มันมุน ให้มันผสมดินเข้ากัน
สับกัน สับกัน
เออ
มันสิไปก่อน
โอเคพี่น้อง หลังจากที่เฮาสับเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะ <coughs> เฮาเอาเนี่ยน้ำเฮาหยอดใส่แล้วครับผม ก็บีบจักหน่อย เพื่อ
ใส่อีกจักหน่อยเนาะ
เออ บ่ต้องมันเละหลายเด้อ กะว่ามันปั้นเป็นก้อนกลมๆ ได้ เพราะว่าดินนี่มันอยากสิเป็นดินเหนียวปนทรายจักหน่อยครับผม คันเฮาใส่น้ำหลายมันจะเละพี่น้อง มันปั้นเหยื่อบ่ได้ครับผม กะว่าคือเก่าเฮาล่ะ ปั้นทรงกระบอกครับผม ยัดใส่บั้งลันเฮา
สูตรนี้ได้ผลแน่นอนบ่
ได้ มีโตเข้าแน่นอน ขอต้องมีโตนะ บ่มีโตนี่ก็บ่เข้าเด้ หม่องบ่มีปลาไหล มีปลาไหลจังได๋มันก็เข้าอยู่แล้วล่ะ เฮาไปใส่ ถึงสิเหยื่อดี เฮามันบ่มีหม่องปลาไหล ปลาไหลบ่มีโตก็บ่เข้าเด้อพี่น้อง
ครับผม รอดูนะ
แต่ว่า แล้วแต่ว่าเหยื่อใดสิเข้าดี ถึงจะมีโต แต่เหยื่อบ่ดีก็เข้าบ่ดี นี่ก็คือว่าครับผม แต่ว่าไส้เดือนมันก็โอเค สามารถใส่ได้ เข้าดีถือว่ายามฝนนี่ต้องยกให้เพิ่นเลย ได้เบิ่งบ่นี่ บีบออกมา มาจากก้อน บีบเบิ่ง เบิ่ง เฮาบีบในขี้ดินออกเบิ่ง ลอง
นี่บ่
เออ บีบออก ขาว่ามันนี่จังซี่พี่น้อง มันต้องเข้าไปอยู่ในผสมดินจังซี่เด้อครับ จังสิถือว่าผ่าน ถือว่าใส่ได้แล้ว เนี่ย เวลาเฮาบีบออก ลองบีบออกเบิ่งบ่นี่ บีบออกเบิ่ง เออ นี่จังซี่ละ ถือว่าใส่ได้แล้วพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวไปเข้าหมายกันเลยครับผม เตรียมเหยื่อเรียบร้อยแล้ว ครับผมพี่น้อง ครับ มาฮอดที่หมายแล้วครับผม เดี๋ยวมาปั้นเหยื่อก่อนใส่ ไส้เดือนผสมดินเหนียว รู้สึกว่าเหยื่อนี่เฮาหลายเติบอยู่ ปั้นทรงเรียวๆ พี่น้อง ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ยัดใส่ไปเลยนี่ ลงไปนี่ละ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ลงไปแล้วก็ยามใส่เฮาก็ให้เหยื่อเขามาอยู่ทางปากเด้อพี่น้อง ยามใส่ คันผู้ใดที่บ่ทันเคยใส่ปลาไหลนะครับเนาะ จากนั้นเฮาก็เบิ่งงาครับผม เบิ่งงาทางเขา เวลาเฮาใส่มันสินอนแกบไปในน้ำจังซี่เนาะ เหยื่อที่เฮาใส่มันก็ต้องอยู่บริเวณนี้พี่น้อง อยู่บริเวณนี้ จากนั้นก็เอาเหยื่อที่เหลือหรือว่าดินนี่ติด กินข้าวบ่ ข้าวบ่ค่อยข้าวปานใด แล้วก็ลูบปากมันพี่น้อง ลูบปากมันสิ มีไส้เดือนติดแน่ นี่ครับผมโอเค เดี๋ยวใส่กัน เบิ่งหมองใส่ก่อนเอาหมองใด กินโตปะดอก ใส่เอานี่แหละพี่น้อง เลือกเอาครับผม คิดว่า น่าจะมีปลาไหล คิดว่าอีกแล้ว ว่าไปหลายตรงนะ
คิดว่า
คิดว่า การใส่กะ
มาดูใกล้ๆกันเลยครับ
ให้ดากมันโผล่นี่เขาจะใส่ขนมใส่ที่ปึ๊บ ปลาไหลเขา
มันจะตายแม่นบ่
ใส่โผล่น้ำจำนี่
อ๋อ
แล้วก็เบิ่งหมองทางปากมันมีขี้ตมติดบ่
ครับ
พยายามหยับลงไปกันให้หยับลงไปสิมีพวกขยะตัน นี่มันคำไว้มีตัวคำนี่ บ่เข้าครับบ่เป็นหยังบ่เข้าก็แช่ไว้จังซี่ล่ะ เดี๋ยวผมพี่น้อง ใส่หลังต่อไปครับผม อ่ะพี่น้องหลังที่สอง นี่แหละเฮียเขา สับเรียบร้อยนี่ครับผม เรียบร้อย
มีแต่ขี้กระเดือน
ขี้เดือนหลายจักหน่อยนึง
นี่ขี้ดิน
อันนี้กะว่าขันลังได้บ่เขาเขาก็ต้องแช่ไว้ครับผมจัก2 มื้อเนาะ
ครับ
เพราะว่าใส่ได้อยู่น่าจะอยู่2 มื้อน่าจะได้ครับผมใส่เดือน ใส่หลายๆป่านนี้มันแน่นๆจักหน่อยพี่น้อง กันเวลาปลาไหลมันเข่ามันก็จะดูดกินไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าถึงน้ำที่ไหนมันก็เปื่อยอยู่แล้วครับผมเนาะบ่ต้องห่วงว่าปลาไหลมันจะเข่าได้ครับผม ปั่นยาวๆสิล่ะ เพราะว่าถึงน้ำมันก็ละลายคือเก่า ปลาไหลก็ดูดเข้าไปเรื่อยสินี่
ดูวิธีการใส่ครับ
เขาปั่น เหยื่อมันจะบ่เต็มนะครับผมเนาะเพราะว่าคันถึงน้ำก็จะละลายพอดี
ครับผม
กะว่าอยู่ได้2 มื้ออยู่คันลังได้บ่เขาอันนั้นก็เอาเหยื่อ ทาสิ
2 มื้อนี่ใส่ถิ่มไว้ได้บ่ครับ
ใส่ถิ่มไว้ได้2 มื้อ แต่ว่ามันก็สามารถมายามได้มือต่อมือละปลาไหลเฮา
อ๋อ
คิดว่าลังได้บ่เขานะ มันก็ลูบๆสักหน่อย มีกินข้าวครับผม แต่ว่า ดินใส่ดินดินบ่ขาวดินบ่ดีบ่ บ่ขาวปานใดอ่ะโอเคพี่น้อง ลงนี่ละใส่กันมาครับผม ว่ามีหยาจักหน่อย โอเค เขาจะลงมาเขียงสิก็ได้หรือว่าไล่ตรงสิก็ได้พี่น้อง ได้ที่กันเดี๋ยวครับผม
อ๋อเฉียงก็ได้ตรงก็ได้บ่ครับ
ตรงก็ได้เขียงมาสิก็ได้ตรงมาสิก็ได้
อ๋อครับผม
ใส่ที่กันอ่ะ เดี๋ยวเราเบิ่งรุ่นมื้ออื่นเช้าครับผมว่าสิได้ปลาไหลบ่เดี๋ยวติดตามกันตอนมายามครับผม ยามบังลันกันครับผม
ครับ
หลังจากเฮามาใส่ไว้แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งหลังแรก มีปลาเข้าบ่
เอ้า หลังแรกคือเอียง
เอียงบ่
แม่น
เฮ้ย คันเอียงนี่มีลุ้นแน่ ไหน คือค่อยดึงเบิ่งงามันเด้ มันเอียงโดยธรรมชาติบ่
บ่รู้
คันเอียงก็พอมีลุ้นอยู่ เอาเลย กะลึกกะลึกบ่ อื้อ คือพังปลาถึกแท้ คือตึกตึก
อู้
บ้านเขา
ถืกอยู่ ถืกอยู่
เออ ลากมาเลย มาแล้วพี่น้อง ดังอึกบ่หนึ่ง
ถืกเสย ไหลตึบเลย
ถ้าไหลตึบ
นั่นดิ
เออ มาแล้ว
ดังกึกๆ อยู่
ไป จักตัว
บ่ฮู้ครับ น่าจะโตสอง โตหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็บอกยัดบังอ่ะพี่น้อง เดี๋ยวล้างบังก่อน เอา
เฮ็ดจังได๋
เฮ็ดจังซี่เวลาล้าง เวลาเฮาได้แล้ว เฮาอย่าเอาหัวปากลงสิ มันสิไหลออก
อ๋อ
จังซี่ไว้
บ่เคยบ่เป็น
จังซี่ เขย่าล้างนี่ เขย่าเอาน้ำออกสักหน่อย เขย่าค่อยๆ เฮ็ดให้ขี้ดินมันออกนะ เฮ็ดให้ดินมันออก ให้ล้างบังมันสะอาด โอเคพี่น้อง หลังนี้เฮาก็เข้ามาแล้ว หลังแรก ล้างให้ดินมันออกให้เบิด โอเคครับผม เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปกันครับ มาพี่น้อง หลังต่อมาครับผม เหมือนเดิม เฮาดึงค่อยๆ ละ เบิ่งบ่งา ปากงามันเป็นจั่งใด แต่เข้าบ่ หลังที่สอง เออละ เออ
อุ้ย
เข้าอีกแล้ว
เข้า เข้า
เฮ็ดเหมือนเดิม ล้าง
ดังตึกคือเก่า
เออ คันดังตึกน่ะบ่มีพลาดพี่น้อง
มื้อแรกบ่เข้า
เออ มื้อแรกได้ตัวหนึ่ง เพราะว่าเหยื่อมันยังดีอยู่ ผมก็คิดว่าไส้เดือนเขาแช่ได้สองมื้ออยู่แล้ว
บ่ต่ำกว่าสามมื้อ
บ่
แม่น เห็นหางมันอยู่
บ่ต่ำกว่าสามพี่น้อง มันต้องเจอจังซี่แม่นบ่พงษ์
แม่นครับ มันต้องเจอจังซี่ สองมื้อเลย
สองมื้อ เหยื่อไส้เดือนเขาครับผม ล้างออกจักหน่อยเขาก็เอามาใส่เลย เออ เป็นจังใด
อย่าจื้อ
ไปเบิ่งบ่นี่ ว่าสัตว์นะ ได้หนักบ่
ฮะ บ่หนักปานใด สองตัว
บ่ตัวหนึ่งกับสอง
สองตัว
คันตัวหนึ่งกับตัวใหญ่พี่น้อง น่าจะสองตัว
สองตัว
แม่นบ่ สองตัวคือตัวหนึ่ง
มันบ่เห็นครับ
ตัวหนึ่งละ แต่ว่าตัวใหญ่เด้
อู้ ตัวใหญ่เห็นแล้ว ตัว
ตัวใหญ่
ตัวนี้อ่ะ เห็นแล้ว
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับผม
ไปครับผม
สองหลังสองตัว
ไปกันเลย
หลังที่สาม เลาะกันมานี่แหละ อึกบ่ เหมือนเดิม หงายขึ้นเลย ตรึด โอ้ย เหยื่อคือหลายแท้
บ่มี
บ่มี หลังนี้บ่เข้าครับผม
โอ้
บ่เข้า เฮาก็ล้างคือเก่า ล้างให้บั้งสะอาด หลังนี้ <laughs> โอ้ เบิ่งหม่องนี้เป็นตาเข้าเด้
ผมใส่บ่ดีบ่
เบิ่ง เพราะว่าปาก เฮาต้องเบิ่งปากพร้อม คันบ่เข้านี่ต้องเบิ่งปากทาง มันบ่ดี บางเทื่อมันก็บ่เข้าครับผม อาจจะมีอยู่ บางทีอยู่ขึ้นอยู่กับการใส่ของเฮาพร้อมครับ นี่ก็คือเทคนิคเล็กน้อยๆครับผมเนาะ โอเคครับ เบิ่งหลังต่อไป เดี๋ยวเบิ่งบั้งนี้บัดนี้
โอ้ ดักปลาไหลด้วย
ครับ ลงปลาไหลไว้ครับ เข้าบ่ อักบ่ บ่เข้า
ว่างเปล่า
บ่มีปลาไหลสินี่
บ่ถืกบ่ครับ
หลังนี้บ่เข้าครับผม ไป หลังต่อไปกัน
ตัวใหญ่ไหม
ไม่เข้าครับตา วางเลย
อย่าดิ
มาลุ้นกันหลังต่อไปครับผม
นะพี่น้อง
เพิ่นกำลังสิพยายามครับ เบิ่งครับ
หลังนี้เป็นตะเข้า เป็นตะเข้า แต่ว่างาบ่ดีว่ะ งาบ่ดีปานใดนะ วางบ่เข้าดิ บ่เข้า
บ่เข้าครับพี่น้อง
เข้าแล้วก็ออกได้ครับอาจารย์
มันต้องเฮ็ดง่าใหม่บ่ครับ
อยู่ว่างาบ่ดี
ที่แรกคือเฮ็ดให้ดีใจแท้ครับ
แต่ว่ามันปลาไหลบ่ขึ้น อ่ะ เดี๋ยวหลังต่อไป อ่ะ พี่น้อง สองหลังสุดท้ายแล้ว <laughs> ถอยบ่ดอกหลังนี่ เหี้ยอยู่ เล่นแบบบ่เข้า บ่เข้า บ่เข้าเลย
แม่นบ่ คือดังปรึบ เข้าบ่
โอ้ย ปลาไหล
โอ้ย บ่เข้าอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย อุตส่าห์ดีใจ โอ้ย แม่นเข้าไหม <laughs> ดังปลึก <laughs> ดังเหยื่อ
คือบ่ผ่าน
บ่ผ่าน
มีปลาไหล
ไปลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ
ได้เงี้ย
สุดท้ายนี่บั้งเดียว 10 ตัว
ได้เงี้ยวะ อ่ะ หลังสุดท้ายพี่น้อง ตึ๊ด หยังบ่วะ
มีอยู่ ผมว่าแล้ว
ใช่
หลังสุดท้ายมันต้องหมาน บ่หมานเบิ่ง สิเอาน้ำออกให้เบิดบ่อนี่ <laughs> ประมาณหนัก หนักอยู่บ่ครับ
ตัวใหญ่อยู่ กึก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 
โอ้ ฮ้องโอกโอกเลยครับ
ฮ้องอึกอึกเลย เดี๋ยวล้างบั้งก่อน บางทีงาเป็นนำงาเขาพร้อมละ ก็เลือกหม่องใส่ บ่ดีมันก็บ่เข้า หม่องใดมันดี หม่องใดมันงามันดี งามันอ่อนตัว งาบ่แข็งไปมันก็เข้า
คันไปตัดไม้ไผ่มาสานเฮ็ดเป็นอันนี้ เข้าดี
อ่ะ โอเคพี่น้อง
โอเคครับ
เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านครับผม สามบั้ง อ่ะ พี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาเทเบิ่งว่าบั้งแรกเฮาสิได้จักโต อ่ะ
สกตากูเด้อ
เทเบิ่งเลยผม
โอ้ย
โอ้ย ตัวนี้พี่น้อง
ตัวเดียวอิ่มครับแนวนี้ โอ้ย ใหญ่ดีครับ
ใหญ่คักครับผม นี่ตาสังๆเลยครับ
โอ้
ใหญ่เลยพี่น้อง รุ่นนี้ได้ยกเบิ่งพง
รุ่นนี้ผมเคยใส่เบ็ดได้อยู่
ประมาณ 5 ขีด 6 ขีดได้อยู่นี่
จับ เขาว่าจับเนี่ย ผมจับ
5 ขีด 6 ขีดได้นี่ เออ อ๋อ นี่เทคนิคจับปลาไหล ใส่ถุงมือจับดีกว่าครับผม จะบ่เป็นเมือกกำบึบเลย อ่ะ หลังต่อไปครับผม
หลังนี่หนักเด้อ
หลังนี้ หลังนี้บ่ต้องถอด ดันงาเข้าไป เออ นะ ดันงาเข้าไปที มันหนักๆ โอ้ย ผมพี่น้อง ดันเข้าไปอีก เออ ปึ๊บ โอ้ย หนึ่ง จักตัว ตัวเดียวแหละ
ตัวเดียว
ตัวที่สองพี่น้อง น้อยกว่ากันน้อยหนึ่ง เอา
ตัวนี้แฮงเบา
หลังนี้ โอ้
ย ตัวใหญ่เลย
บอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง สามตัวเนาะ
สามตัว นี่ตัวบักใหญ่
ตัวคุณภาพ อันนี้บ่ต่ำกว่าประมาณโล
ประมาณโลแล้วครับ สามตัว
สามตัวนี่ โอ้ สามตัว เหลือโลอยู่
โลหนึ่ง โลกว่า
เออ
ใหญ่กว่า ใหญ่ สามตัวรวมกัน ใหญ่กว่าปลาค่อ
มันหนักเด้ ปลาไหลมันบ่ได้เบา มันเป็นเนื้อ
ปลาไหลหนักดี
โอเคผมพี่น้อง สามตัว บักใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเบิ่งแจ้งๆเบิ่งพุ้นนะ อื้อ นี่กะละมังใหญ่เลยพี่น้อง
<laughs>
เบิ่งในนี่อาจจะบ่ใหญ่ปานใดเนาะ โอเคครับผม
ใหญ่
สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะครับ ผลงานดักปลาไหลของเฮาครับผมเนาะ อาจจะบ่ได้หลายนะ แต่ว่าก็ได้สามตัวนี่ก็ถือว่าคุณภาพอยู่ครับผมเนาะ
ครับ
ครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานกับน้องพงษ์บราชานีขอตัวลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ